ปลาพลวงชมพู ปลาเนื้อดีราคาแพงสุดในอาเซียน ปลาพลวงชมพู มีชื่อในภาษาอังกฤษว่า ทีล่ามาเซีย เตมามาเซีย เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง อยู่ในวงปลาตะเพียน มีรูปร่างคล้ายปลาเวียนปลาพวงหิน ซึ่งเป็นปลาในสกุลเดียวกัน แต่ลำตัวเพรียวและเป็นทรงกระบอกมากกว่า ส่วนหัวค่อนข้างมน ริมฝีปากหนา ปากกว้างเล็กน้อย ใต้คางมีติ่งเนื้อสั้นๆ มีหนวดสองคู่เห็นชัดเจน ตาอยู่ค่อนไปทางบนหัว เกล็ดมีขนาดใหญ่ ครีบหลังมีก้านแข็งหนึ่งอัน ครีบหางเว้าลึก ครีบก้นสั้น ลำตัวด้านบนมีสีคล้ำอมน้ำตาล ด้านข้างลำตัวสีเงินเหลือบชมพูหรือทอง ครีบสีคล้ำ ด้านท้องสีขาว มีขนาดความยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ใหญ่สุดที่พบ สามสิบห้า เซนติเมตร ในประเทศไทยพบเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่แม่น้ำตาปีไปจนถึงมาเลเซีย โดยอาศัยอยู่ในลำธารหรือแม่น้ำที่มีฝั่งเป็นป่าร่มครึ้ม รวมถึงบริเวณน้ำตก พบมากโดยเฉพาะในน้ำตกฮาลาบาลา ภายในอุทยานแห่งชาติฮาลาบาลาจังหวัดยะลา เป็นปลาที่มีรสชาติดี เป็นที่ขึ้นชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดยะลา มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ สองถึงสามพัน บาท และในมาเลเซียฮ่องกงไต้หวัน อาจมีราคาสูงถึง ห้าพัน ถึง หมื่น บาท นับเป็นปลาที่มีราคาแพงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน อีกทั้งยังจัดว่าเป็นปลาตระกูลปลาพวงหรือปลาเวียนเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่รับประทานทั้งเกล็ดได้ นิยมบริโภคในประเทศแถบอินโดจีน โดยเฉพาะมาเลเซียที่ยังไม่สามารถวิจัยเพาะขยายพันธุ์ได้ และมีกฎหมายห้ามจับจากธรรมชาติมากิน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปลาพลวงชมพูอยู่ในสภาวะใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากมีการสร้างเขื่อนบางลาง ทำให้สูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัยในธรรมชาติ ต่อมามีการรวบรวมพันธุ์ปลาจากคลองฮาลาบาลา เพื่อเพาะขยายพันธุ์ แต่ก็ยังเพาะได้น้อยมาก จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เสด็จเขื่อนบางลาง และได้ทรงปล่อยพันธุ์ปลาลงเขื่อน ต่อมาทรงมีพระราชดำริให้มีการหาปลาพลวงชมพูมาเลี้ยงไว้ในฟาร์ม จนกระทั่งสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้แล้วในปัจจุบันโดยสถานีประมงจังหวัดยะลา แต่โดยรวมปลาพลวงชมพูก็ยังเป็นปลาที่ยังเพาะขยายพันธุ์ได้น้อยและลำบากอยู่ เนื่องจากเป็นปลาที่ให้ไข่น้อย ครั้งละแค่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ฟองเท่านั้น แตกต่างจากปลาชนิดอื่นในวงเดียวกันที่เมื่อวางไข่แล้วจะให้ปริมาณไข่เป็นแสนฟอง อีกทั้งยังมีการตกไข่หรือไข่สุกไม่พร้อมกันอีกต่างหาก ปลาพลวงชมพูหรือปลากือเลาะเป็นหนึ่งในตระกูลปลาพลวงที่จะสร้างรายได้ให้กับชาวเบตง ภายใต้นโยบายสามเหลี่ยมเศรษฐกิจภาคใต้ มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน แม้จะใช้เวลาในการเลี้ยงถึงสองปี จนได้ขนาดและราคากิโลกรัมละกว่า สามพัน บาท สาเหตุที่มีราคาสูง เพราะเป็นปลาที่มีรสชาติดี หาได้ยาก อยู่ในสภาวะใกล้สูญพันธุ์ ถึงจะมีหน่วยงานราชการนำไปเพาะขยายพันธุ์ แต่การเลี้ยงก็ยังไม่กว้างขวาง เพราะเป็นปลาที่ตกใจง่าย การขยายพันธุ์และความยากลำบากของเจ้าหน้าที่ที่ต้องใช้ความชำนาญพิเศษ ต้องคอยสังเกตระยะที่มีไข่สุกพร้อมมากที่สุด ถึงจะทำได้สำเร็จ และส่งเสริมให้เกษตรกร ห้าสิบ รายในพื้นที่ อำเภอทานโตและอำเภอเบตง จังหวัดยะลาเลี้ยงในบ่อดิน ต่อท่อตรงมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ และปล่อยให้ไหลผ่านระบบออกไป โดยปล่อยลูกปลาขนาด สองถึงสาม นิ้ว หนัก ยี่สิบ กรัม ในอัตรา หนึ่งถึงห้า ตัว ต่อพื้นที่บ่อ หนึ่ง ตารางเมตร ให้อาหารปลาดุก วันละสองครั้งเช้าเย็น มื้อละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ใช้เวลาเลี้ยงปีครึ่งถึงสองปี ถึงจะมีน้ำหนัก สองจุดสาม กิโลกรัม ได้ขนาดตรงความต้องการของตลาด ปลาพลวงชมพูนั้นให้ผลตอบแทนสูง มีอัตราแลกเนื้ออยู่ที่ สองถึงสาม ต่อหนึ่ง ถ้าจะเลี้ยงให้ได้ขนาด สองจุดสาม กิโลกรัม ใช้อาหารไม่เกิน เจ็ด กิโลกรัม เพราะฉะนั้นจะมีต้นทุนค่าอาหารแค่ตัวละ สองร้อยสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท แต่สามารถขายได้สูงถึง สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียว และมีทีท่าว่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทางศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลา ได้จัดอบรมเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากือเลาะจำนวน ห้าสิบ ราย โดยทางศูนย์จะสนับสนุนพันธุ์ปลากือเลาะหรือปลาพลวงชมพูขนาด สิบ เซนติเมตร จำนวน ห้าสิบ ตัว มอบให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงในบ่อที่ตัวเองได้จัดสร้างเตรียมไว้ ปัจจุบันปลาพลวงชมพูหรือปลากือเลาะได้รับความนิยมสูงมากในประเทศมาเลเซีย ฮ่องกง และประเทศไต้หวัน เนื้อมีลักษณะนุ่มขาวเหมือนสำลี เกล็ดมีสารคอลลาเจนสูง จึงนิยมกินทั้งเกล็ด เมนูส่วนใหญ่คือนำไปทอดกรอบหรือนึ่งซีอิ๊ว โดยปลากือเลาะถูกจัดอันดับให้เป็นปลาน้ำจืดที่มีรสชาติที่ดีที่สุดในประเทศมาเลเซีย สาเหตุที่ปลาชนิดนี้มีราคาแพง เนื่องจากหายากในธรรมชาติ ส่วนการเลี้ยงปลากือเลาะเป็นการเลี้ยงแบบระบบน้ำไหลผ่าน ซึ่งเป็นน้ำจากภูเขา ไม่ใช้เครื่องเติมออกซิเจน สร้างบ่อการเลี้ยงให้คล้ายแหล่งที่อยู่ตามธรรมชาติ และต้องเป็นน้ำที่สะอาดไม่มีมลพิษ ซึ่งใช้เวลาเลี้ยงประมาณ สองถึงสาม ปี ถึงจะไปขายได้ ขนาดตัวละประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัม ราคาขายหน้าฟาร์มกิโลกรัมละประมาณ สามพัน บาท หากนำไปขายที่มาเลเซีย ราคากิโลกรัมละ ห้าถึงเจ็ดพัน บาท และที่ฮ่องกงกับไต้หวัน ราคาอาจจะสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว ปัจจุบันการผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด เนื่องจากเป็นข้อจำกัดของสายพันธุ์ที่ออกไข่ได้เพียง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ฟองต่อครั้งเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลา ได้ศึกษาอย่างต่อเนื่องในการเลี้ยงปลาพลวงชมพูในบ่อซีเมนต์ด้วยระบบน้ำหมุนเวียน ทั้งนี้เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ปลาพลวงชมพู ให้เกษตรกรสามารถเลี้ยงได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น สำหรับเรื่องราวปลาพลวงชมพูหรือปลากือเลาะ ที่หยิบยกมาฝาก เพียงเพื่อเป็นข้อมูลดีๆสำหรับท่านที่ไม่รู้ว่าบ้านเรามีปลาชนิดนี้อยู่ ไม่ได้มีเจตนาบังคับชักจูงให้มาเลี้ยง หากท่านใดที่สนใจ ก็ลองไปดูงาน หรือติดต่อสอบถามศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลากันดูเองนะครับ ในการจะเลี้ยงอะไรแต่ละอย่าง ไม่มีใครสามารถมาบังคับให้เราทำหรือเลี้ยงตามเขาได้ มันอยู่ที่เราทั้งนั้น หากเราคิดว่าทำได้ เลี้ยงได้อยากลองก็ลุย หากคิดว่ามันไม่ใช่ ทำไม่ได้แน่ ก็แค่ปล่อยผ่าน หาช่องทางอื่นแค่นั้นเอง อย่ายึดติดกับความผิดพลาด จนไม่กล้าก้าวหาสิ่งใหม่ ใครจะช่วยเราได้ ถ้าไม่ใช่ตัวเราเอง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน สวัสดีครับ